ผลการแข่งขันนัดแรกที่ไม่เป็นดั่งใจ
อืม
แพ้เชียงใหม่ในการเป็นทีมเยือน
อืม
1-4 มีข้อสังเกตหลายคนถามมันเกิดอะไรขึ้นพี่จุน
พี่ไม่รู้เลยว่าวูยองซูเนี่ยคือ big brother ของเซนเตอร์คู่พี่เขา respect อะเขานับถือกัน
อ
เราก็บอกว่าทำไมอะมันโดนตัวกันไม่ได้เลยเหรออะไรเงี้ยปะทะไม่ได้ในฟุตบอลมันไม่ควรเกรงใจนะ
ืม
เออ
พอเป็นลูกพี่นอกสนามมาได้แต่ในสนามทุกอย่างมันเท่ากันหมด
ต้องไฟท์กัน
ใช่พี่แม่งยืนอยู่ข้างนอกน้ำตาซึมเลย
สวัสดีครับทั้ง 3 ท่าน หลายทีมแต่ละสดดีเลยครับเชียงใหม่ก็เยี่ยมล่าสุดชื่นชมนะครับสำหรับ
ใช่
อืม
T2
ครับ
แล้วดูแมตช์ถูกด้วยนะ ดูแมตช์เชียงใหม่
โอ้
น้องอ่านตามคอมเมนต์น้องอ่านตาม
อ๋ออ๋อโอเคโอเคอ๋อโอเคครับ
อ๋อ
คอมเมนต์น้องไม่ได้จะขยี้เหมือนมันหรอก
อ๋อ
เอ้าก็ตามนี้สำหรับการทักทายอย่าลืมเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เหมือนเดิม
ครับผม
ครับ
แต่ว่าก่อนจะไปเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แวะคุยกับพี่จุนก่อนเลยไหม
ครับ
อ่า
สักหน่อยนะ
ได้ได้ได้
ได้ครับ
กับผลการแข่งขันนัดแรกที่ไม่เป็นดั่งใจ
อืม
แพ้เชียงใหม่ในการเป็นทีมเยือน
อืม
1-4 พี่จุน
เชียงใหม่ FC เชียงใหม่
ครับ
FC
เชียงใหม่ FC ก็ต้องยอมรับว่าเชียงใหม่เป็นทีมที่ดีเลยทีมหนึ่งนะการเตรียมผู้เล่นแล้วก็ผู้เล่นโครงสร้างหลักเนี่ยคือไทยลีกทั้งนั้น
อืม ครับ
นะก็ได้ชับปุยมาเอาชับปุยไปเล่นแบ็คขวาซึ่งเราก็อ่านไม่เคยออกเลยนะว่าโค้ชเองเขาก็เอาแบ็คเอาเล่นไลน์เล่น4-4-3-3แหละแต่ว่าเขาชับปุยไปเล่นแบ็คขวาเลย
อุ้ย จริงเหรอพี่
โอ้โห
อืม
โอ้โหซึ่งแปลกมากแล้วชับปุยก็แอสซิสต์แรกเลย
แปลกมากแปลกมาก
โอ้โหทำได้ด้วย
ใช่ลงไปนาทีแรกเปิดบอลเข้าไปได้แอสซิสต์แรกแต่พี่เองอ่ะพี่ไม่รู้เลยว่าวูยองซูเนี่ยคือ
อ่า อืม
big brother ของเซนเตอร์คู่พี่
คืออย่างนี้มันมีหลายต่อหลายช็อตถ้าใครได้ดูนะ
ครับ
เซนเตอร์แบ็กเกาหลี
อืม
ของพี่
กับลูกพี่ใหญ่
อืม
ยูบยองซู
ยูบยองซู
ครับ
อ่า
แทบจะไม่โดนเนื้อโดนตัวกันเลย
ใช่พี่
มีข้อสังเกตหลายคนถามมันเกิดอะไรขึ้นพี่จุน
คือพี่ก็ถามว่าทำไมเกรงใจเหรอในฟุตบอลมันไม่ควรเกรงใจนะพอเป็นลูกพี่นอกสนามมาได้แต่ในสนามทุกอย่างมันเท่ากันหมด
ต้องไฟท์กันอืม
ใช่พี่ก็เลยบอกว่าเขาบอกว่ามันเขา respect อะเขานับถือกัน
อ
เราก็บอกว่าทำไมอะมันโดนตัวกันไม่ได้เลยเหรออะไรเงี้ยปะทะไม่ได้ก็เรียกมาบ่นละเรียกมาจัดการแล้วแหละว่าอย่าให้มีเหตุการณ์อย่างนี้อีก
ืม อืมอืม
พี่เองพี่คนไทยเนี่ยแหละเมื่อไหร่กอดคอนอกสนามเนี่ยแต่ในสนามลงไปเตะกันหน้าดู
อ่าถูกถูก
นะมันคืออาชีพของเราเราต้องแสดงให้เห็นว่าเรารับเงินสโมสรเราต้องทำงานเต็มที่
อืม อืม
เขาก็บอกว่าเขาจะไม่มีเหตุการณ์นี้อะไรเงี้ยเราก็ขอโทษ
โอเค
นะแต่เรามองว่าถามว่าน้องมันไม่อยากให้ผิดพลาดไหมมันก็ไม่อยากหรอกแต่ในมุมกลับกันเมื่อไหร่ผิดพลาดเราก็ต้องชมเชียงใหม่ด้วย
ครับ อืมอืม
ว่าวิธีการเขาเข้าทำเขาแม่นกว่าเรานะพี่ไปพี่ก็เปิดเกมเล่น
อืม
จ้ะ
นะแต่ถามว่าเมื่อไหร่เปิดเกมเล่นเราก็เสี่ยงเกมรับเราไม่ดี
แล้วพอเสี่ยงปั๊บเกมรับยิ่งแบบไม่เข้าไม่
เนี่ย
ใช่
ปะทะไม่มีการแบบเตะคูเตะ
อืม
ไม่มีเลย
อะไรเงี้ย
เออจริงคือ
มันสำคัญเหมือนกันนะ
กองหลังอ่ะไอ้คำว่าเตะขู่สำคัญมากนะ
อืม ใช่
เตะให้ขู่ให้รู้ว่ากูไม่กลัว
อ่า
นะ
แต่เนี่ยกลัวก่อนลงแล้วแหละ อันเนี้ยถ้ากลัวกว่า
เอ
คืออันเนี้ยต้องบอกก่อนว่า
อ
อืม
คือหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเอ้ยก็เขาประเทศเดียวกันด้วยนั่นอย่างที่พี่จุนพูดเมื่อกี้
ใช่
ถามพี่จุนก่อนเข้ารายการสมมุติสมัยก่อนเขาเล่นอยู่เจอพี่เตี้ยสะสมเจอพี่
อืม
เออเจอรุ่นพี่เจอรุ่นพี่
แบนตะวัน เจออะไรอย่างเงี้ยเตะไหมก็เตะ
ครับ
อืม
ยกมือไหว้นับถือก่อนลงสนามทุกอย่างเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องแต่พอ
อืม
ใช่
ลงมาในสนามทุกอย่างมาทำเพื่อสโมสร
ก็คือเท่ากันหมด
ใช่แล้วบทสุดท้ายออกมาก็ขอโทษแล้วก็จบด้วยดีแล้วพี่
อืม อ่าจบ
เผลอๆพี่เขาเข้าใจเดิมบอกให้จุนมึงเต็มที่เลยอย่างนี้ด้วย
เออ
อืมใช่
ซ้ำไป
อ่าถูกถูกถูก
ใช่จริง
ถูกไหมถูกไหมแต่ว่า
อืม ไม่แต่พอเราพูด พูดถึงความเป็นพี่น้องของเกาหลีเนี่ย
อืม
อืม
เราจะเห็นเยอะในซีรีส์นะอันนี้ต้องยกตัวอย่างคือ
ใช่อ่ะจริงจริงจริง
ใช่ใช่
มันเห็นชัดเจนว่ามันคือความเป็นพี่เป็นน้องเจอพี่เนี่ยรุ่นพี่ต้องเคารพเลย
โอป้า ใช่ แม่
โค้งเลย
อยาก
จริง
โค้งเลย
จะยืนทำท่าให้ดูยังกองหลังพี่ยืนไปเคารพกองหน้าเชียงใหม่พี่แม่งยืนอยู่ข้างนอกน้ำตาซึมเลย เฮ้ยไม่น่าเชื่อแต่ก็จริงๆฟุตบอลมันไม่ได้โทษคนสองคนหรอกมัน
โอ้ยทำไมทำไม
อ่า
ต้องโทษทั้งทีม
จ้ะ
อืม
แม้กระทั่งคนดูแลทีม
อืม
มันก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันพี่ก็บอกตลอดเวลาว่าพี่ไม่โทษน้องนักเตะสองคนเลยพี่โทษว่าทำไมมันเกิดเหตุเกิดตรงนั้นได้
อืมอืมอืม
อืม
เออ
เราแพ้ก็แพ้ทั้งกัน
ครับ
อ่าก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าเผื่อหลายคนสงสัย
ใช่ใช่
ว่าทำไมยูเบลซูอยู่ดีเก่งขึ้นมาซะอย่างนั้น
แฮตทริกเลย
แฮตทริกเลยแล้วก็จังหวะพลิ้วมาก
อืม
ผู้เล่นเข้าไม่ติดเลย
อืม
มันมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่
ใช่
อ่าโอเคโอเคโอเค
วันนั้นก็ทำความเข้าใจเคลียร์กันเรียบร้อยนะ
ใช่ครับคุยแล้ว
อืม
เคลียร์ใจกันเรียบร้อยกับลูกทีมก็ผ่านไปสำหรับนัดแรกที่อาจจะไม่เป็นดั่งใจ
ครับ
ใช่ครับ
1-4
อืม
และหลังจากนี้ปลุกใจกันยังไงพี่จุ๋มเพราะค่อนข้างจะยับเยินพอสมควร
ก็ดีฮะเป็นการที่เราได้รู้ว่าแต่ละเกมเราต้องมุ่งมั่นมากขึ้นเราเป็นทีมที่หนีตาย
อืม
อืม
พี่ก็บอกแล้วว่าวิธีการเล่นสวยงามไม่เหมาะหรอก
ครับ
ทีมเรามันต้องเล่นด้วยความดุดัน
อืม
ถึงจะเอาตัวรอดได้
อ่ะก็เดี๋ยวรอดูนัดต่อไปนะนี่แฟนๆนี่คุณธีรวัตรบอกว่ารอไปดูเกษตรในบ้านนะครับโค้ชจู
ครับ
เกม
น
ครับ
หน้าเจอใครพี่จุน
เจอแพ้โค้ชอาร์ตไอ้โค้ชอาร์ตโค้ชอาร์ต
อ่า โคดัสโคดัส
อันนี้บอกว่าเข้าใจผลที่เปลี่ยนลีออกเลยครับผมดูอยู่ก็รู้สึกว่า CB ดูเล่นเกร็งๆเห็นไหมนี่ขนาดแฟนบอลเขายังรู้สึกเห็นไหมเพราะนั้น
ใช่ครับ อืมใช่ครับ
เออ
สิ่งนี้ที่เรามาพูดกับพี่จุนเนี่ย
ไม่ได้ตอกย้ำน้องมัน
ครับ
เพื่อให้ทำความเข้าใจ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ทำความเข้าใจกัน นี่บอกสู้ต่อไปโค้ชจุนนะจ๊ะ
เฮ้ยผมชอบนี่ทีมภาคอินซี
อ๋อเพื่อนพี่เขาเป็นเรียนมหาลัยเดียวกัน
เอาเห
ครับ
แล้วก็พ่อเขาเป็นอินซีที่ภาคอ่ะ
รอ
อ๋อ
ที่ภาคหนังอ่ะเออพี่ก็โอ้แล้ว
อ๋อทีมภาคสมัยก่อนก่อนพันธมิตรจะมีทีมภาค
ใช่ใช่
อินซี
อินซี
ใช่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 เรา
ใช่ใช่ใช่
อันนี้
ดู
ใช่
ไม่ทันนะ
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิทเลย
ไม่ทันอ่านหนังสือเจอ
เป็นนักบอลเนี่ยเป็นประตูสวนกุหลาบ
แต่มึงรู้ว่ามาก่อนพันธมิตร
เออ
กูอ่านหนังสือเจอ
อ๋อ
โอ้
เคยดูเสพสมแน่เลย
เดี๋ยวนะคนเราถ้าไม่เคยอ่านไม่รู้เหมือนกันหรอก
ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอก
เออ
เออ